เอาไปย่อใหม่ดูสิ ดึงแขนเออกระโดดเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละขาลงให้มัน ทำลงให้มันมีหลักให้มัน หลักปั๊บอย่าให้เซเพราะว่าตีหน้าเน็ตอ่ะมันจะไปโดนเน็ต เออดึงแขนไปข้างหลังแล้วก็เหวี่ยงแขนขึ้นพร้อมกับกระโดด ให้มันชิน ให้มันเป็นปกติก้าวมาย่อก็ แล้วก็ย่อแล้วก็เทคอ่ะให้มันชิน อันนั้นไอ้พิงทำอะไรไอ้พิง พอได้ไหมดูจังหวะให้มันชินก้าวไปก็ย่อแล้วก็เหวี่ยงแขนไปข้างหลังเลย พอจะดีดเออนั่นแหละ เออนั่นแหละ ก้าวไปย่อพอย่อปั๊บเธอดึงแขนไปข้างหลังพร้อมกับย่อแล้วจะมีจังหวะเหวี่ยงขึ้นพอดี ไม่ถูกไม่ถูกแขนมันไม่เป็นธรรมชาติ ดีว่ามันเรา ลองเธอเดินมาทำดีแล้วพอย่อปั๊บดึงแขนไปข้างหลังอ่ะจะก้าวมาก้าวมาแล้วก็ก้าวมาแขนมันจะเหวี่ยงแล้วย่อย่อปั๊บดึงแขนไปข้างหลังไอ้ตอนที่เราย่อดึงแขนไปข้างหลังพร้อมกับจะกระโดดอ่ะที่จังหวะกระโดดเราเรียกเหวี่ยงแขนขึ้น เออเฮียเธอไปอยู่ข้างหลังก่อนเลย ก้าวมาใหม่ก้าวมาแล้วย่อแล้วค่อยค่อยดึงแขนไปพร้อมเออดึงแขนไปพร้อมแล้วเพื่อกระโดดเอออย่างนั้นแหละ เออนั่นแหละดึงดึงแขนไปข้างหลังว่าเพื่อให้มีแรงเหวี่ยง นะ มันยากเองตีมันยากอ่ะทำเป็นจังหวะแล้วรู้จังหวะขึ้นมันก็กระโดดได้สูง อย่าพิงอย่าอย่าไปเข้าไปใกล้ลูกมากเกินไปให้ลูกมันอยู่หน้าเรา เอออันนี้มันอยู่ไกล ให้มันเป็นธรรมชาติเออดูฝึกให้มันเป็นธรรมชาติก้าวไปมันแล้วกระโดดตีให้มันมันชินอ่ะถ้าเราไปยกมือขึ้นไม่มีแรงเทค เพราะว่ามือมือหนึ่งเราไปข้างหลังมือหนึ่งไปข้างหน้าก็ได้เพื่อที่เราจะ เพราะส่วนมากมันจะเป็นท่ากันแหละไม่ไปสองมือหรอก ตอนกระโดดอ่ะตอนดิดที่เรายกมือขึ้นอ่ะไอ้มือหนึ่งไปข้างหน้ามือหนึ่งไปข้างหลังอ่ะ ลองดูสิเออนั่นแหละดึงไปข้างหลัง ตอนตอนที่ดีดตัวน่ะ เออมือที่ไปข้างหน้าแหละมันจะได้ balance น้ำหนักเรา แบ่งเราบิดตัวออกไงบิด บิดไหล่ออกปั๊บมันจะได้น้ำหนักให้มันเฉียง เออเดี๋ยวมันก็เป็นเองหรอก ปึ๊บเออนั่นแหละ ดึงมือไปเนี่ยถ้ามันอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยยิ่งดีนี่ อยู่ท่านี้แหละมันจะมีแปลงหน้าเออฮะดึงไปเนี่ยมันจะบิดตัวไหล่นิดหนึ่ง พอเราบิดไหล่เธอเธอมาตีแล้วเธอบิดไหล่มันจะบิดไปนู้นอ่ะถ้าเราบิดตั้งแต่ก่อนเนี่ยมันจะดีกว่า ถึงบิดตัวข้างหลังอืมนั่นแหละดึง อ้าวดีแล้วแหละ